คำทำนายสุดแม่นโหรดังชี้เปรี้ยง อนุทินดวงขึ้นลีลาชีวิตจะได้กินเมือง
ก่อนที่จะไปรับชมอย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งจากทางช่องของเราด้วยนะครับ
เมื่อวันที่ 15 กรกฎาคม 2566 ฟองสนานจามรจันทร์หรือแม่หมอสมัครเล่นโหราศาสตร์ชื่อดังทำนายสถานการณ์ทางการเมืองโดยระบุไว้ช่วงหนึ่งในบทความเรื่องลางฤทธิ์ตรีเทพในเมษต่อเมืองและคนทุกลัคนาตอนที่ 4 ระบุว่าก่อนอื่นผู้เขียนขอทำนายสิ่งที่จะเป็นไปในการเมืองของกรุงรัตนโกสินทร์และอัปเดตสิ่งที่เกิดขึ้นก่อนหน้านี้อันเป็นผลของตรีเทพในราศีเมษสร้างความปั่นป่วนผันผวนผิดฝั่งผิดฝาว้าวุ่นทั้งด้านดีด้านร้ายเรื่องที่เกิดขึ้นแล้วเรื่องที่ 1 บันทึกปูมโหรผมหยุดแล้ววันที่ 11 กรกฎาคม 2566 พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมประกาศวางมือทางการเมืองลาออกจากการเป็นสมาชิกพรรครวมไทยสร้างชาติปิดทางปิดเกมข่าวการจะตั้งรัฐบาลเสียงข้างน้อยที่ลือกันก่อนหน้านี้คุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์หัวหน้าพรรคไทยสร้างไทยลาออกจากสสบัญชีรายชื่อสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วเรื่องที่ 2 คุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลที่เสียงสสในสภาผู้แทนราษฎรสูงสุด 151 เสียงไม่ผ่านการโหวตจากรัฐสภาให้เป็นนายกรัฐมนตรีคนที่ 30 สิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นต่อไปผู้เขียนเคยเขียนไว้ตั้งแต่ปลายปี 2565 ถึงดวงการเมืองปี 2566 ว่าพรรคร่วมรัฐบาลเก่าจะรวมกันติดขอให้จับตาคุณอนุทินชาญวีรกูลหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยจะเป็นคนเชื่อมประสานการตั้งรัฐบาลสำเร็จส่วนเจ้าชะตาจะได้ตำแหน่งใดยังไม่ชี้ชัดเพราะไม่มีลัคนาคู่แข่งครบทุกคนและหลังเลือกตั้งผู้เขียนได้เขียนไว้ในบทความแม่หมอสมัครเล่นตอนที่ 480 ชื่อตอนเมืองรัตนโกสินทร์หลังเลือกตั้งเริ่มเผยแพร่ตีพิมพ์ไทยโพสต์เมื่อวันที่ 20 พฤษภาคม 2566 ว่าให้จับตาคุณอนุทินชาญวีรกูลโชคใหญ่ระหว่างวันที่ 31 พฤษภาคมถึง 30 มิถุนายน 2566 เพราะเป็นช่วงชะตาได้ 3 คู่มิตรรอดูว่าจะลงล็อกอย่างไรสิ่งที่จะเกิดขึ้นต่อไปให้จับตาลีลาชีวิตของคุณอนุทินที่จะเป็นต่อไปตั้งแต่ 30 มิถุนายนไปจนถึง 18 สิงหาคม 2566 มีเกณฑ์สำคัญทางทักษาจร เพิ่มเข้ามาตามพระนิพนธ์ของเจ้าฟ้ากรมหลวงพิทักษ์สมุนตรี เรื่องลิลิตทักษาพยากรณ์ในลีลาชีวิต คือจะได้กินเมือง ก็รอดูกันว่าจะออกอาการใด นายกรัฐมนตรีหรือไม่ บนเงื่อนไขที่ว่าการได้อะไรจะเป็นตำแหน่งใดก็เป็นทุกขลาภหรือลาภทุกข์ ท่านยมกระซิบสัญญาณเตือนภัยพิบัติไฟลุกเต็มเมือง ถามว่าเร็วๆนี้มีสัญญาณเตือนภัยพิบัติอีกไหม หมอปลายกล่าวว่าท่านยมเคยเตือนมานานแล้วเรื่องแผ่นดินไหว เขื่อนแตกภูเขาไฟที่ไม่แอคทีฟมานานแล้วในประเทศไทย ภูเขาไฟที่จะสร้างรอยแยกใหญ่แถวแดนประดิบ รอยแยกตัวนี้จะพัฒนาขึ้นเรื่อยๆ เป็นสิ่งที่ต้องระวังมากๆ ทั้งเอเชีย รอยเลื่อนเดิมแยกกว้างขึ้น ความกว้างนี้มันคือสัญญาณของอนาคตที่เรียกกันว่าโลกแตก ท่านยมยังเตือนแผ่นดินไหว ระวังตึกถล่มในจังหวัดที่มีชื่อท่องเที่ยว จังหวัดที่มีประวัติศาสตร์ เห็นป่าไม้ควันขโมง ไฟเต็มเมือง ถามต่อว่าขนลุกเลยนะ ท่านยมเห็นไฟลุกเต็มเมืองใช่ไหม หมอปลายกล่าว หนูพูดมาตลอดทั้งปี ปีนี้คือกระต่ายไฟ กระต่ายทอด ไม่ใช่กระต่ายทอง จะมีไฟในกรุงเทพมหานคร ใจกลางที่เดิมที่นักท่องเที่ยวมาเที่ยวเยอะๆ ประวัติศาสตร์เดิมๆ แต่รอบนี้หนักและรุนแรง รอบที่แล้วยังมีผู้ใหญ่มากกว่า ซึ่งรักลูกและครอบครัว แต่รอบนี้มีแต่ความฮึกเหิม มันเป็นพลังที่จบในรุ่นเรา อยากให้มันซอฟที่สุด อยากให้แก้จากต้นเหตุ ขอร้องว่าไม่ให้เกิดที่เราพูดกัน ขอให้ทุกคนเก็บไว้ในใจ ใครอยากด่าก็ด่า แต่อยากให้จำคำพูดเอาไว้ แล้วเตือนสติว่าโมโหขึ้นเมื่อไหร่ให้เก็บไว้ในใจ หรือใช้วิธีประนีประนอมที่สุดเท่านั้นพอ และคำทำนายครึ่งปีหลังย้ำปิดท้ายในรายการคนดังนั่งเคลียร์ ถามว่าครั้งที่แล้วหมอปลายเคยมาทำนายว่าเป็นระเบิดที่มาจากบนบกลงไปใต้น้ำ รู้เรื่องเรือไททันระเบิดไหม หมอปลายกล่าวเพิ่งได้ข่าวแต่ไม่รู้รายละเอียดอะไรขนาดนั้น ถามว่าอันนี้ที่ท่านทำนายไว้หรือแค่จิ๋วๆ หมอปลายกล่าวว่าอันนี้แค่น่าจะจิ๋วๆไปหน่อยเป็นแค่น้ำจิ้ม ถามต่ออีกว่าระเบิดที่ท่านพูดคราวก่อนมันคือภูเขาไฟใต้น้ำหรืออะไร หมอปลายตอบว่าใกล้เคียงกับภูเขาไฟระเบิดแล้วน่าจะมาจากรอยแยกเป็นหลัก ถามว่าครึ่งปีหลังจะมีอะไรร้ายแรงเกิดขึ้นอีกไหม หมอปลายกล่าวว่ามีค่ะ สถานการณ์ระดับโลกก็จะมีเขื่อนหรือน้ำมีรอยปริรอยแตกอะไรแบบนี้ ถามต่ออีกว่าจะมีโรคแปลกอีกไหม หมอปลายกล่าวมันก็มีแต่ไม่ได้ถึงขนาดโควิดแต่ให้ระวังเรื่องสัตว์ใหญ่มันจะมีเชื้อโรคอะไรแปลกๆให้ระวังอย่ากินอะไรดิบๆช่วงนี้อันตรายมากๆถามว่าโรคภัยที่มนุษย์ประดิษฐ์ขึ้นมาจะหายไปไหมหมอปลายตอบ 100% คือไม่หมดและจะหนักขึ้นเรื่อยๆท่านยมพูดว่าการละโรควัณโรคบ่อยๆค่ะมาจากหนูถามอีกว่าแล้วสิ่งที่มนุษย์ประดิษฐ์ขึ้นมาจะมีโรคใหม่ๆมาฆ่ามนุษย์อีกไหมหมอปลายกล่าวว่าหลังจากนี้นอกจากอากาศแล้วจะมาจากอาหารด้วย เปิดนิมิตท่านยมเปลี่ยนชื่อเมืองหลวงแก้เคล็ดดวงเมืองแก้เคล็ดเปลี่ยนดวงเมืองหมอปลายพรายกระซิบเผยผ่านรายการไทยรัฐทอล์กหลังถูกถามประเทศไทยเมื่อไหร่พ้นวิกฤตเหล่านี้ หมอปลายเผยนิมิตท่านยมว่าอย่างนี้พื้นฐานของประเทศเราไม่เคยเป็นเมืองขึ้น มันก็เลยวนอยู่ในลูปนี้ค่อนข้างนานจนกว่าจะมีการเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนเมืองหลวงหรือเปลี่ยนอะไรสักอย่างเพื่อเปลี่ยนดวงเปลี่ยนชื่อเมืองหลวงก็ได้เพราะมันคือการแก้เคล็ดหนูรู้ตัวว่าหนูบ้าทุกเทปการเมืองมันดุเดือดและเครียดและบอกก่อนนะว่าหมอปลายไม่ใช่วงในเราคุยแลกเปลี่ยนทัศนคติจากการคิดและวิเคราะห์มันต้องค่อยๆคิดกันไปอย่างไรผู้ใหญ่ข้างบนตัดสินใจทุกอย่างอยู่แล้วเตือนแรงหมอปลายพลายกระซิบผ่าดวงสยองครึ่งปีหลัง 2566 ทำนายไว้สารพัดล้วนแต่สยองทั้งสิ้นไม่ว่าจะเตือนคนไทยให้ระวังภัยพิบัติเตรียมผวาโรคใหม่จนถึงล่าสุดกับคำทำนายเรื่องมนุษย์ต่างดาวและภาพบิดเบี้ยวของอนาคตการเมืองไทยหมอปลายพรายกระซิบเปิดใจสัมภาษณ์ในรายการไทยรัฐทอล์กอีกครั้งชี้ชะตาบ้านเมืองครึ่งปีหลัง 2566 ตามนิมิตท่านยมทิมพิธาจะพลาดเก้าอี้นายกเตือนทักษิณกลับไทยอันตรายอิงแพทองธารไม่มีทางได้เป็นนายกจับตาตัวละครลับนายกรัฐมนตรีใหม่เป็นคนนอกและมีโอกาสรัฐประหารไม่เลิกยืนยันคำเดิมไหมว่าทิมพิธาจะไม่ใช่นายกคนที่ 30 หมอปลายกล่าวว่าไม่เห็นแต่เขาอยู่ในใจของใครหลายๆคนสื่อต่างชาติก็คือเขาแต่ในประเทศไทยด้วยกฎหมายก็ไม่เห็นว่าจะได้เป็นอยากให้คุณพิธาระวังตัวเยอะๆคนใกล้ตัวจะทำให้เสียกันทั้งหมดคนในกลุ่มที่เป็นสสนี่แหละต้องระวังคำพูดเคยทำนายไว้ว่าคนเกิดวันที่ 21 ทั้งหญิงและชายจะจับมือกันและผลัดกันเป็นนายกคนละครึ่งสมัยเท่าที่จำได้คนเกิดวันที่ 21 จะมีบทบาทสำคัญช่วงนั้นดูเป็นดวงที่แรงและแข็ง แต่กลับมาดูในช่วงนี้มันเปลี่ยนตั้งแต่ปลายเดือนพฤษภาคม มันเปลี่ยนกลับข้างกัน กลายเป็นว่าคนที่เกิดวันที่ 21 ทั้งหญิงและชาย ถอยแล้วปลอดภัย แต่ว่าคนในบ้านยังอยู่ดีและมีอาหารอุดมสมบูรณ์ ถามว่าท่านยมกระซิบไหมว่าใครคือนายกรัฐมนตรีคนต่อไป หมอปลายกล่าวว่าคนที่นั่งตำแหน่งนายกรัฐมนตรีคงไม่ใช่คนที่เราคิดกันไว้ทั้งหมด ไม่ใช่คนที่คาดกันไว้ เช่นพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ หนูมองว่าท่านจะถอย แต่จะคุมหลายอย่างเอาไว้ ทุกคนก็ยังเกรงใจมากๆ อยู่เบื้องหลังดีกว่า ท่านยมบอกว่านายกรัฐมนตรีคนต่อไปจะอายุ 60 ปลาย หรือ 70 ประมาณนี้และไม่ใช่สส.